ไม่ให้ใครแตะต้อง ไม่ขอพึ่งคนใช้ ภาพล่าสุดลูกสาวเด๋อดอกสะเดาปูกนกวรรณ โตเป็นสาว เห็นแวบแรกคล้ายแม่ในอดีต ปูเผยทำเด๋อร้องไห้ ขอบคุณ 23 ปีไม่เคยลืม เลี้ยงลูกเอง เหตุมีปมตอนเด็ก มีผัวดียิ่งกว่าถูกรางวัลใหญ่ เผยเหตุผลหายหน้าจากวงการไปเลย จริงๆ ลึกๆ แล้วเป็นคนมีปม แม่เราจากไปตั้งแต่เล็กๆ รู้สึกว่าชีวิตคนเราสั้นนัก เราเลยอยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกให้มากที่สุด เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนเรื่องโรงงานทำลูกชิ้นเจ๊งจนต้องเลิกจริงไหม ปูถึงกับบอกว่าขายโรงงานไปได้10กว่าล้านนี่เจ๊งเหรอคะ เราอายุเยอะแล้ว ขายโรงงานไป3ปีที่แล้ว เพราะตอนมีงานต้องไปยืนขายกับพี่เด๋อ ออกบูธต้องเป็นหน้าเรา แต่ยืนจนปวดหลังก็ไม่ไหว ก็มานั่งคุยกันว่าเราทำมา10ปีแล้วนะ เราโอเคแล้ว ส่วนตัวไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่านี้แล้ว เลยหยุดไม่ได้เจ๊ง และคนชอบมองว่านักแสดงที่ไม่มีงานคือตกอับ อยากบอกว่าเขาไม่ได้แสดงละครเขาก็มีงานอื่นทำ ไม่ได้อยู่เฉย เคยมีคนว่าปูไม่เห็นเล่นละครเลยตกอับ พอเราเถียงว่าค่าเทอมลูกฉัน 700,000 พอเราเถียงแบบนี้เขาก็ว่าเราอวดรวย จะให้ปูทำไงก็อยู่ยาก ส่วนพี่เด๋อเขาก็ยังเล่นละครทำอะไรให้เขาทำเลย เพราะอยู่เฉยไม่ได้เดี๋ยวเฉา เด๋อดอกสะเดาบอกรักปูกนกวรรณสุดหัวใจ หากไม่มีกันและกันชีวิตนี้คงไม่เหลืออะไร ช่วยกันเลี้ยงลูกสาวน้องปลายเหมือนเพื่อน พาไปกินเที่ยว ยกครอบครัวเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนชื่นชม สำหรับตลกรุ่นใหญ่ เด๋อดอกสะเดาหรือสมใจสุขใจ และปูกนกวรรณบุรานนท์ ที่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะอายุต่างกันถึง 15 ปี แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักที่มีให้กันตลอด 20 กว่าปี ทั้งคู่ช่วยกันทำมาหากินจนมีกินมีใช้ และมีพยานรักที่กำลังอยู่ในวัยสดใสอย่างน้องปลาย ปูกนกวรรณบอกว่าตนอยากเป็นคนดูแลลูกเอง เพราะสามีทำงานมาก็เหนื่อยแล้ว ไม่อยากให้กลับบ้านมาเหนื่อยเลี้ยงลูกอีก ด้านเด๋อดอกสะเดาเผยว่า เพราะปูเป็นคนแบบนี้ตนถึงรัก ตนรู้ว่าหากปูตามใจตน ตนไม่มีอะไรเหลือแน่นอน ตนเข้าใจและเป็นเสน่ห์ของเขา ตนรักเขามาก รักจริงๆ ปูกนกวรรณบอกอีกว่า เมื่อ 20 ปีที่แล้วที่ตกลงคบกัน ตนบอกเลยว่าคุณไม่ต้องมาจับมือฉัน เพราะถ้าคุณจับมือเดินไปในชีวิตของคุณ วันหนึ่ง ถ้าคุณเจอดอกไม้สวยริมทาง คุณอาจจะเผลอปล่อยมือฉันก็ได้ แต่ถ้าฉันเป็นฝ่ายจับมือคุณเอง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคขวากหนามอะไร ฉันจะไม่มีวันปล่อยมือ ที่ตนรักเขาเพราะเขาใจดีไม่เอาปัญหาเข้าบ้าน 20 ปีที่ผ่านมา เขาทำกับข้าวให้ทานตลอด เสมอต้นเสมอปลาย แล้วตอนนี้อาเด๋อดูแลลูกสาวเลี้ยงยังไง น้องก็กำลังจะเป็นวัยรุ่น แม่เขาคอยบอก แม่เขาคอยใกล้ชิดหมด ไม่จ้างคนเลี้ยง ไปรับส่งอยู่ใกล้กับแม่ตลอด แล้วเราก็คอยดูแลด้วย ดูแลทั้งแม่ทั้งลูก มันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร คือถ้าเราไม่มีปัญหา ปัญหามันก็ไม่มีกับเรา ทุกอันไหนถ้าเราไม่เอาตัวเข้าไปแบก มันก็ไม่ทุกข์เนอะ